สวัสดีครับคุณลูกค้าแม่เดี๋ยวกันนะครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
คุณลูกค้าเลยเหรอครับวินสตันกับวิลเบิร์ตฮะ
ครับ
ครับ
โอ้ยเนี่ยนะครับ เพราะวันนี้นะครับ ผมเนี่ยนะครับก็จะมาถ่าย Daddy Homeschool เนี่ยนะครับ ในตอนเอาของเด็กๆมาขายนั่นเองครับ Daddy Homeschool วันนี้เนี่ยนะครับเรามีของจะมานำเสนอเนี่ยนะครับ ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็คือพูดง่ายนะครับเป็นของที่เด็กๆสองคนนี้เคยใช้กันเนี่ยนะครับ
ใช้
แต่ไม่ใช้กันแล้ว ภาษาอังกฤษวลคำ they have grown out of them นั่นเองครับ To grow out of something ก็แปลว่าโตเกินกว่าจะใช้ได้แล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับวินสตันกับวิลเบิร์ตเนี่ยนะครับจะมีหน้าที่เป็น entrepreneur รู้จัก entrepreneur ไหม
Yes
ไม่
แปลว่าอะไรครับ
เป็นเจ้าของธุรกิจครับ
อ่านะครับ on อะไรนะวิลเบิร์ต on
Entrepreneur.
entrepreneur ใช่ไหมครับ ตกใจใช่ไหมครับ เห็นสะกดอย่างนี้ไม่ใช่ entrepreneur นะครับ entrepreneur อะไรนะครับวิลเบิร์ตออกเสียงว่าไงนะครับ
Entrepreneur.
entrepreneur
Entrepreneur.
entrepreneur
Owner.
Entrepreneur.
entrepreneur นั่นเองนะครับก็คือผู้ประกอบการเจ้าของกิจการที่จะเอาของมาขายนั่นเองนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับพวกเราจะทำหน้าที่เป็นเหมือน vendor หรือจะเป็น seller ก็จะเป็นพ่อค้า หรือจะเป็น merchant ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
so วันนี้เนี่ยนะครับของที่เราจะมาขายเนี่ยนะครับทั้งอะไร Wilbert and Winston for sale แล้วก็ on sale ด้วยใช่ไหม
Yes. ครับ
นะครับเป็น for sale แล้วก็ on sale ก็คือมีไว้มาขายแล้วก็ on sale คือลดราคาด้วยนั่นเองเนี่ยนะครับ
Okay.
แล้วของเราจะมาขายวันนี้เป็น brand new หรือเปล่าครับ
เป็น second hand ครับ
โอ้เป็น second hand เป็นมือสองใช่ไหมครับ แล้วเป็นมือสองที่ใครเคยใช้มาก่อนครับ
ที่วินสตันกับวิลเบิร์ตเคยใช้ครับ
Okay, so we're gonna sell all the things that you guys used to use ใช่ไหม
Yes.
ตรงครับ ทำไมต้องพูดสองทีครับ
อ๋อจะไปต้องพูดสองทีใช่ไหม used to อันนี้จะแปลว่าเคยในอดีตอย่างต่อเนื่อง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้ว ดังนั้น used to use ก็จะแปลว่าเคยใช้อย่างต่อเนื่องในอดีต แต่ไม่ใช้แล้ว อย่าลืมนะครับ ประโยค used to แปลว่าเคยอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าจะใช้แบบเคยทำครั้งสองครั้งเนี่ยนะครับ จะใช้แบบนี้ดีกว่า I have จุดๆ before เช่น Winston จะบอกว่าผมเคยไปเกาหลีพูดว่าไงนะครับ
I've been to Korea before.
ถ้าจะบอกว่าเคยขี่จักรยานพูดไงครับ
I have ridden a bike before.
โอ้ สุดยอดเลยใช่ไหมครับ สินค้าตัวแรกที่เราจะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ คือท่าแนวตามภาพที่เห็นเลยนะครับ เป็น high chair นะฮะ เป็น high chair ด้วยนะครับ ไม่ได้แปลว่าเก้าอี้สูง แต่แปลว่าเก้าอี้สูงที่เด็กรับประทานอาหารตอนที่วินสตันกับวิลเบิร์ตเด็กๆเนี่ยนะครับ เรามี สอง ตัวเนี่ยนะครับ เป็นยี่ห้อ Nuna นั่นเองเนี่ยนะครับ สภาพดีมาก ๆ เลยนะครับ in good condition.
We haven't used them for so many years now, but it's like in very good condition.
We
It looks brand new.
in ซึ่งราคาสินค้า สอง ตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ ก็ inbox มาถามพวกเราเนี่ยนะครับ โดยพิมพ์คำว่า Nuna High Chair มีสีดำและสีส้มนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องราคาผมไม่ได้เป็นคนกำหนดต้องไปปรึกษากับคุณแม่เขา เพราะคุณแม่เขาเป็นคนไปซื้อ แต่ผมเป็นคนไปจ่ายนั่นเองนะครับ สินค้าตัวต่อไปเนี่ยนะครับ เป็น portable หรือ foldable stroller หรือ push chair หรือ pram นั่นเองเนี่ยนะครับ ตามภาพเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ portable ก็แปลว่าขนย้ายได้ง่าย foldable ก็แปลว่าพับเก็บได้นั่นเองนะครับ able แปลว่าสามารถ
And this is a picture.
แน่นอนเลยนะครับ โอเค ส่วนรถเข็นเด็กนะครับ จะใช้ push chair stroller หรือคนอังกฤษจะใช้ pram นั่นนะครับ ตัวนี้อาจจะสภาพนะครับ อาจจะใช้เหมือนใช้มาเยอะนิดนึงเพราะใช้ตั้งแต่ สอง คนนี้เด็กเล็กเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ in good condition เนี่ยนะครับ ซึ่งสามารถพับได้ ตัวนี้เหมาะมากเวลาจะเอาไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนั่นเองนะครับ very suitable for taking your kids overseas or up country เหมาะมากนะครับที่จะเอาไปใช้กับลูกๆที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยทีเดียวครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็พิมพ์เข้ามานะครับ
Okay.
ใส่ push chair McLaren Lacoste อะไรประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวคุณแม่กับทีมงานเราจะมาตอบให้นะครับว่าราคาจะเป็นอย่างไร แต่รับรองว่าขายพิเศษใช่ไหมครับ
ครับ
แพงพิเศษครับ
อ่าฮะถูกพิเศษครับ
อ๋อ ถูกพิเศษเลยนะครับผม สินค้าตัวต่อไปเนี่ยนะครับ ก็เป็น push chair หรือ stroller หรือ pram เนี่ยนะครับ ของยี่ห้อ Bugaboo รุ่นนี้จะเป็นรุ่น
Bugaboo.
Chameleon ซึ่งแน่นอนครับ รถเข็นตัวนี้ก็ foldable ก็แปลว่าพับเก็บได้นั่นนะครับ แล้วตัว Bugaboo ตัวนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้มาแค่กับเก้าอี้เด็กเนี่ยนะฮะที่สามารถที่จะ recline recline แปลว่าเอนลงไปได้เนี่ยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถพับเก็บแบบแบนๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในท้ายรถของเราได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับมี crib นะครับก็เป็นเหมือนเตียงเด็กนะครับที่สามารถติดไปกับตัว push chair ก็ได้ ดังนั้นนะครับสามารถที่จะเข็นแบบเป็นเก้าอี้ก็ได้ หรือเป็น crib ก็แปลว่าเตียงเด็กหรือที่นอนเด็กนั่นเองครับผมนะฮะ
Okay.
สองคนนี้นอนกันนะครับ ตอนเด็กๆเป็น baby นะครับแล้วก็เข็นไปแล้วก็นอนไปนั่นนะครับ พ่อก็เข็นแล้วก็ขนเนี่ยนะครับ ส่วนนี้ก็นอนแล้วก็นั่งเนี่ยนะฮะกันอย่างสบายมาก สินค้าตัวต่อไปเนี่ยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น car seat นะครับ หรือ child's car seat ก็ได้นะครับ หรือ a child seat ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
Yes, it's
baby car seat นะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้เป็น child car seat แต่เป็นเขาเรียกว่า a baby car seat นั่นเองเนี่ยนะครับ หรือ a baby seat เพราะตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวนะฮะเขาเรียกว่ามันจะมีเหมือนอุปกรณ์ที่เราเอาไว้ติดในรถเนี่ยนะฮะมันจะต้องยึดกับเบาะเนี่ยนะครับและเป็นเหมือนเราถือเหมือนเป็นตะกร้าช้อปปิ้งอ่ะนะตอนเด็กๆสองคนนี้นะครับสองคนนี้ตอนที่เป็นทารกตอนที่ยังเป็น baby เนี่ยเขาก็จะนอนเนี่ยนะครับในไอ้เก้าอี้อันนี้ แล้วผมก็ถือไปด้วยเนี่ยนะครับใครสนใจเนี่ยนะครับเจ้าเก้าอี้คาร์ซีทของเด็กทารกนูน่าสีแดงตัวนี้ก็นะฮะติดต่อมาได้หรือจะซื้อนูน่าและก็แน่นอนเจ้ารถเข็น Bugaboo ชุดใหญ่อันนี้ก็นะฮะติดต่อมาได้เดี๋ยวคุณแม่บีนะฮะแม่ของเขาภรรยาของผมก็จะเป็นคนที่จะมาคุยกับคุณแล้วกันนะครับเรื่องราคาราคาผมไม่รู้ผมมีแค่หน้าที่จ่ายตังค์และขนของและเข็นเด็กเท่านั้นครับต่อไปนี่นะครับก็จะเป็นแน่นอนครับ a huge stuffed koala bear นั่นเองนะครับหรือ ว่า
Yeah, it's very big.
a stuffed toy นั่นเองนะครับ stuffed toy ก็แปลว่าของเล่นที่ยัดนุ่นนั่นเองนะครับแล้วก็ huge แปลว่าใหญ่มหึมาตามภาพนี้แหละครับเป็น koala bear นั่นเองนะครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อไปแล้วก็เอาไปซักนะครับแล้วก็ให้มันเป็นสองคนนี้ตอนเด็กนะครับชอบไปนอนซุกกับเจ้าหมีตัวนี้มากๆเลยทีเดียว นั่นเองเนี่ยนะครับ
Yes, that was true. That's true.
I love it.
You love it ใช่ ไหม
I still like it.
You still like it ใช่ไหมครับและสุดท้ายนะครับเนี่ยนะฮะ last but not least แปลว่าท้ายนี้แต่ไม่ท้ายสุดแปลว่าอะไรเหมือนกันนะครับสิ่งสุดท้ายที่เราจะมานำเสนอแต่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญหรือมีมูลค่าน้อยที่สุดนะครับเขาถึงเรียกว่า last but not least ก็คือคอก
คอกนี้เลยครับ
โอเคภาษาอังกฤษคอกเรียกว่าอะไรครับ
Playpen.
ฮะเล่นปากกาเหรอครับผม
แอะไม่ใช่ครับ
อ๋อนะครับ so อันนี้เรียกว่าคอกใช่ไหม
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นคอกเด็กแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่า playpen นั่นเองนะครับถูกต้องแล้วครับคอกนี้เนี่ยนะครับทั้งคอกก็ก็ไม่รู้ไซส์มันประมาณไหนแต่คุณก็เห็นแล้วกันนะฮะว่าเท่านี้ผมนอนลงไปใช่ไหม
Daddy ครับเห็นพุงครับ
ครับ กูตายโป๊ค่ะนะครับเห็นพุงก็ประมาณสองเมตรนั่นเองเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นสองคูณสองก็คือ four square meters นะครับสี่ตารางเมตรนั่นเองเนี่ยนะครับตัวนี้เราก็จะขายแล้วเหมือนกันเนี่ยนะครับเพราะนะฮะนี่ก็จะเจ็ดขวบนี่ก็จะเก้าขวบแล้วนะครับดังนั้นวันนี้นะครับก็ขออนุญาตฝากร้านนะฮะ Winwill Products ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นสินค้ามือสองคุณภาพดีที่บ้านผมใช้แบบมือเดียวนะครับก็ของเราเป็น brand new เป็น first hand ของท่านถ้าสนใจซื้อก็เป็น second hand นะครับแต่รับรองครับว่าสินค้าทุกอย่างนะครับก็แน่นอนฮะคุณภาพดี
High quality.
แล้วก็สะอาดปลอดเชื้อโรค
Hygienic.
อ่านะครับหรือก็มี hygiene นั่นเองเนี่ยนะครับแล้วรับรองครับว่าปลอดภัยนั่นเองนะครับก็คือ safe นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เนี่ยนะครับผมที่
Okay.
inbox ของเพจเรานะครับและน้องก๊อตกับน้องบีเอ้ยไม่ใช่สิพี่บีนะครับผมนะฮะก็จะมาตอบคำถามนะครับว่าเท่าไรแล้วจะส่งให้กับคุณอย่างไรนั่นเองนะครับ Time flies when you have kids นั่นเองนะครับเวลาช่างผ่านไปเร็วๆเวลาคุณมีลูกเนี่ยนะครับแป๊บเดียวนี่ก็จะเก้าขวบและนี่ก็จะเจ็ดขวบแหมนี่ครับนี่เราจะมาขายของไม่ได้มันนั่งอู้งานกันแบบนี้นะครับปะโท
Oh no!
Daddy Homeschool.